สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
2 มื้อ
2 มื้อเอง
แสดงว่าขั้วยังดีอยู่จ้ะ
มันเพิ่งขาดนี่บ่
โอ้
อะไรจะหมด
2 มื้อ
ขาด2 วัน
2 มื้อ
ก่อนเรามา1 วัน
โดย
โอ้ก็พอดีเลย
โดย
โอ้โอ้โอ้
ตัวนี้นะขาดอันสวิกมันอยู่ไซเดี๋ยวนี้
มองเปิดมันอยู่ใส่
อยู่ในบ่ เอา
เดี๋ยวมึงเปิดเด้อ
เปิดมากระบอก
นี่ก็โอเคปิดก่อน
ปิดก่อนเนาะอ่ะ
เอาเนี่ยปิดเลย
เดี๋ยว
โอ้โห
คนที่สูงที่สุดในบรรดาเพื่อนๆนะจะต่อไฟให้นะ
คนที่ช่างใหญ่สุด
พี่กัปตันเหรอ
ผม
นี่ไงสูงสุด
คนที่ตัวสูงสุดนะ FC
ไปยิงทุกครั้งเหมือนอะไรนี่
นี่สังเกตดูผมยื่นไปถึงหลังคาเลย
โอ้โห สูงจริงสูงจริง
สูง
ตอนแรกเรากลัวว่ามันไม่ถึงเนาะ
ใช่
เดี๋ยวลองเปิดไฟก่อนไหม
เออเปิดเลย
เลย
อย่าเพิ่งเด้ออย่าเพิ่งเปิด
ลุ้นนะน้องไม่มีหลอดไฟเป็นระยะเวลานานมาก
ยังไม่แน่น
เด้อ
เอาแน่นก่อน เออค่อยพูดค่อยพูดเออเอาพูดทีนี้
ลองดูสิ
สว่างแล้วแจ้ง
แล้วครัว
ลองเปิดแล้วมายืนดูสิมายืนอยู่ใกล้ๆสิเอาภาพหน่อยลูก
เหมือนน้องไม่เคยเห็น
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ
อ้าวโอ้
ดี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 ตอนนี้ก็แจ้งแล้ว
เออ
ก็ต้องใช้มาแบตแล้วเนาะ
นะ
พอติดใส่ข้างในห้องหนึ่ง
ข้างในเด้บ่มีบอกไฟนะ
มาคั่วเนี่ยมี
มันไม่มีสายไฟบ่มีครัวแล้วบ้านนี้
นี่มีคั่วนี่
เราย้ายไปข้างในได้ไหมพี่
นี่ไงนี่ไงเฮ้ยนี่ไง
ไหน
นี่
มีบ่มีสายบ่เอาดูให้รอบด้านเลยโอ้อันนี้เป็นห้องครัวของน้องนะครับ FC
เดี๋ยวจะยุ่งนี่
โอ้บนห้องครัวเพื่อนพี่น้อง
ก็ได้ตัวนี้นะ
เอาอันนี้น้องทำข้าว
ตัวนี้เด้มันมีสวิตช์อยู่
นี่น้องก็ เช็ดกับข้าวกินเองสองคน
นี่คุณลุงมีด้วยนี่มีหลายให้ด้วยนี่
ต้องขึ้นคนตัวสูงอีกแล้ว นะท่านผู้ชม
ปิดต้องปิดปิดเด้อปิดสวิตช์กันเด้อ
นี่
แล้ว
หลอดไฟ
เออสองหลอดเลยของครัวนี่
อ๋อ
โดย
ทำกับข้าวเนาะได้สบายเนาะ
ไฟด้วย
ต่อไปนี่น้องสิได้เห็นเวลาเห็ดกับเขาเนาะ
ครับผม
เวลาเห็ดกับเขาน้องก็สิได้แบบแจ้งจางปางพี่น้องเลย
ติดหรือเปล่าดูก่อน
แมนบ่เฮ้ยมันคือเป็นสายออกแบบนี้วะ
ไป
นี่นะ
โอ้แม่
แล้วมันแต่งนะ
มันมีเกี้ยวไหมเปล่า
สายแต่ง
สายแต่งบ่นี่ ตันมาด้วยสายแต่งรถแต่ง
ถ้ามันติดเราจะภูมิใจมากหลอด
เอ้าเปิดบนดูล่ะ
ลาเปิดไฟแน่
ถ้ามันติดเราโอ้ย
ติดเลยสองหลอด
ครัวน้องมีหลอดไฟด้วย
ดูน้องยิ้มมีความสุขมากเลยทุกคน
โอ้โห น้องสุดดีใจนะครับผม
เออมีความสุข
มีสองหลอดแล้วเอ้า
ครับผม
ถือว่าติดแสงสว่างให้ อันนี้ต้องหลอดไฟจากคุณแรมจันทร์
คุณแรมจันทร์
ครับผม
ครับผม
คุณแรมจันทร์
นะเอา
มอบแสงสว่าง
ตอนแรกนะคุณแรมจันทร์บอกว่าให้เงิน500 บาทเพื่อมาซื้อขนมหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันจำเป็นผมก็เลยคิดว่าหลอดไฟเนี่ยมันคือสิ่งจำเป็นขนมเราก็ซื้อมาส่วนหนึ่งขนมเนี่ยกิน
แล้วก็หมด
กินแล้วก็หมดเพราะฉะนั้นหลอดไฟเนี่ยน้องน่าจะจำเป็นมาก
ไฟ
เพราะว่า
สองหลอดในทีวันนี้โอ้
แบ่งซื้ออยู่เนาะ
ใช่เราก็เลยแบ่งเงินนะมาซื้อหลอดไฟแล้วก็ซื้อข้าวสาร ขนมนิดหน่อยไว้ง่ายขนมนิดหน่อย
จะไปข้างในข้างนอกดี
นี่คือแสงสว่างจากคุณแรมจันทร์เนาะ
ถ้าสมมติว่า
โอ้ทุกท่าน
ไฟมาเนี่ยถึงน้องจะซื้อเองน้องก็ทำเองไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ถูกแล้วแหละ
ดีใจป่ะ
ดีใจแทนน้อง
ดีใจนะดีใจมากเลยครับ
ยิ้มเลยน้อง
ไปดูห้องนอนน้อง
ยิ้มคักเลย
กดไลค์เนาะที่เปลี่ยนหลอดไฟให้น้อง
อะไรมาเลยเหรออะไร
โอ้เอานี่บ่ห้องนอนบ่ล่ะ โอ้นั่นบ่
เราก็ยิ้มแทนน้องด้วยนะครับ
นี่นี่นี่น้องให้ดูห้องนอนนี่เบิ่งนี่นั่นนั่นนั่น
นี่บ่ห้องนอนแต่ว่าข้างในอันนี้หลอดนี่มันใช้ได้ไหมลูก
ใช่ได้
ใช้ได้อยู่
เราซ่อมดิลองซ่อมดิ
อ๋อนี่ใช่บ่ได้บ่
อ๋อข้างในนี้จะไม่มีแสงบ่โดย
โหบ้านฝาก็ยังเป็นแบบไม้สานนะ
มีสองห้องแบบนี้แต่ว่า
นี่ดูห้องน้องผู้ใดนอนใดนี่ผู้ใดนอนทางนี้ผู้ใดนอนทางนี้
ถ้านอนเลือดนอนทางเหนือ
โอ้เอ้ยนอนทางเหนือน้องนอนทางใต้
อ้าวแล้วก็มีลายอันนี้อยู่
มันก็เป็นห้องเก่าของพ่อของแม่เขานั่นละมั้ง
บ้านหลังนี้พ่อแม่เขาอยู่ครบก็จะเป็นแบบ
แม่นบ่ละ
เนาะ
พ่อแม่เขาอาศัยอยู่ซื่อๆบ่มีเฮือนเฮือนของป้า
อันนี้เฮือนไผนี่
เฮือนป้า
เอาบ่แม่นเฮือนของพ่อของแม่หนูบอก
อันป้าที่เสียนะ
ป้าที่เสีย
อ๋อ
ป้าก็มาเสียอีกโอ้
ที่อยู่ป้าเลี้ยงไงป้าก็เสียอีกใช่ไหม
เอาผมเข้าใจว่านึกว่าบ้านหลังนี้เป็นของพ่อของแม่หนู
ไม่ใช่
โอ้
โอ้โห
อาศัยอยู่
อันนี้ที่ของใครเนี่ย
ที่ของร้าน
ฮะ
ที่ของร้าน
อันหนูได้นอนอยู่ไสหนูนะนี่บ่
อ๋อ
อันนี้เด็ก
อันนี้
สองคนนี่บ่นอนเฮียงกันบ่
อุ่นดีเนาะอุ่นดีเนาะ
นั่นบ่อันที่ว่าใส่ไฟน่ะใส่หม้อแบตเอายามขึ้นน่ะ
ครับผม
โอ้น่ะมีหม้อแบตในที่
ต่อไปก็มี
อะไรนี่
เก็บสายไฟให้น้องหน่อยนี่มันสายไฟนะนี่ตายแล้ว
เสียพัดลม
เสียบพัดลมบ่
เอ้าสายไฟแล้วนี่
ใช่
เอ้าคือเป็นแบบนี้
เดี๋ยวเอาขึ้นหน่อย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาเร็วพี่บ่าว
FC
ขึ้นน้อยเถอะล่ะ
สายไฟมันคือเป็นนั่นนี่
เอาคันเอาลงก่อนไหม
ปาด FC
เจ้าท่าไทย
เอกกี้
เออ
พาดบนหรือเปล่าพาดบนคานหรือเปล่า
ต้องถอดก่อนนะ
เดี๋ยวเอาพาดขึ้นข้างบนหน่อย
มันไฟน้องเดี๋ยว
พาดคอเนาะ
สายไฟ
สายไฟแบบอะไร
โอ้ดึงแบบนี้เลยเหรอ
คือมันเป็นเส้นเล็กๆเนาะ
ก็น้องต้องใช้ตามที่มีอ่ะเราเปลี่ยนหรือเปล่านี่เปลี่ยนสายแข็งได้นี่
เปลี่ยนไม่ได้
เดี๋ยว
ปุ๊บ
ปุ๊บแค่ให้ปลอดไฟจากหัวน้องก่อน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเสียบนะจัดฝั่งนี้ก่อน
อันนี้ช่างไฟนะ FC หายห่วงได้เลย
มีสิได้มาแบบอยู่ใกล้ๆ นี้ เอาไว้
เหล็ก
ไปเหล็กบ่
เหล็กนี่
มันสิไกลหนูไป นี่ เบิ่งลุงสิเฮ็ดให้ นี่
ใกล้ๆ อันพัดลมเนาะ
นี่เสียบใกล้ๆ พัดลม
เดี๋ยวพอแล้วพี่บ่าว นี่สังเกตดูนี่ตัวนี้ เอาไอ้นี่ทำเป็นปลั๊ก
นี่เด้อ น้องเสียบอยู่นี่เด้อ นี่ นี่ เอาเสียงไว้นี่ เอา ดีกว่าพ้นหัวอยู่หรอก เอาเลย
อย่าจับสายไฟ อย่าไปถึงสายไฟเด้อ
อย่าพากันเล่นสาย
เอา
กลัวไฟมันจะไหม้บ้านไอ้ตัวนี้เนี่ย ไอ้ตัวนี้มันเริ่มละลายแล้วนี่
โอ้ นะ FC น้องก็อยู่กันลำพังสองพี่น้องนะครับ บ้านนี้ก็เป็นบ้านป้านะครับ ไม่ใช่บ้านแม่เนาะ นี่เสียชีวิตทั้งคู่เลยทุกท่านนะฮะ รูปเพิ่นก็ขออนุญาตถ่ายรูปคนเสียชีวิตเนาะ
ชาร์จโทรศัพท์มันก็จะไม่ไหวแล้วนี่
พอได้อยู่ แต่ว่าอย่าให้น้องฝัด เนี่ยให้น้อง
โอ้ย
น้องก็นั่งอยู่ในห้อง
โอเค คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ รอครับ
เอา
สวัสดีครับ
เรียน จบของ ป.19 ปี
มีอ้ายด้วย ไปมีครอบครัวแล้ว มีพี่ ไปมีครอบครัว
คุณให้สอนให้แสน
สีกับสอน
สอน อันนี้สี
เอาแล้ว
เอาพี่สาวสีเหรอ
เออ น้องสีกับน้องสอน <laughs> เออ เอา ขอบใจ จังใดก็ เอา ขอบใจเพิ่นแน่ ขอบใจผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นซื้อหลอดไฟให้ เอา
ขอบใจหลายๆ ที่ซื้อหลอดไฟให้
ซื้อข้าวสาร
ซื้อหลอดไฟให้ หนูดีใจหลายๆ ที่ได้แสงสว่าง
พูดเก่งเนาะ
เอา เป็นกำลังใจให้เด้อ สู้ๆ เนาะ พวกเราก็นะ ขอขอบคุณ FC นะครับ โดยเฉพาะคุณแรมจันทร์เนาะที่นะครับ
ประสบความสำเร็จต่อไป
ซื้อหลอดไฟแล้วก็ซื้อข้าวสารให้กับน้องสีน้องสอนเนาะนะครับ แล้วก็ขอให้คุณแรมจันทร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะครับนะ ร่ำรวยเนาะนะครับ แล้วก็ FC ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ ขอให้ได้บุญได้กุศลไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ